ดอกบัวกราบพระสังฆราชละดับสังขาร ธรรมคุณบุญญาภิบาล สู่สุคติพุทธิภูมิเทิน เกล้ากระหม่อม บริษัทเฟสมีเดียจำกัด ผู้ผลิตรายการยกโขยงหกโมงเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสาม และบริษัทเฟสมีเดียจำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยง
ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์ บริษัทปตทจำกัดมหาชน
เช้าเยื้องจากออกไปยกขยงมองไกล
ยาบำรุงร่างกายรสผลไม้รวมตราหมอเสง
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากคนนอนสายๆหลับสลาย
กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยกขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
ช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงลูก
เอเจดี วี ดีและเอเจเครื่องเล่นคาราโอเกะ
ไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์ ภูมิใจเสนอ
สนุกสนานผ่านพบ
ยกโขยงหกโมงเช้า
มีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลาย
อาหารไทยอาหารโลก
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องจาก
บุรีเอ๋ยบุรีรมเรืองชมเอ๋ยชมเอืองงามประเทืองเปลืองฝัน รินพระ ราวพรมที่นั่นเพชรบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยกโขยงหกโมงเช้าอาหารไทยอาหารโลกนะคะและวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะจังหวัดเพชรบุรีนะคะอำเภอชะอำค่ะที่นี่นะคะจะบอกคุณผู้ชมว่ามันมีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ขนมหม้อแกงขนมหม้อแกงเมืองเพชรบุรีมีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครั้งที่เสด็จประทับณพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรีพัฒนามาจนขนมหม้อแกงกลมกลืนกลายเป็นวิถีชีวิตและเป็นเอกลักษณ์ของชาวเพชรบุรีไปในที่สุดดังนั้นงานพิธีมงคลไม่ว่าจะเป็นงานมงคลสมรสงานบวชนาคงานพิธีขึ้นบ้านใหม่ขนมหม้อแกงนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งในอาหารคาวหวานมาโดยตลอด เป็นยังไงกันบ้างคะข้อมูลที่น่าสนใจที่นำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างโอเคใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เช้าเช้าแบบนี้เนี่ยนะคะก็หิวแล้วล่ะค่ะหิวอีกแล้วค่ะต้องหาอะไรทานของดีเมืองเพชรจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันดีกว่าค่ะ
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยือนอยาก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
ยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากคนนอนตื่นสายหลับสลายสลบ
เอเจดีวีดีและ เอเจเครื่องเล่นคาราโอเกะ
ยกขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากคนนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
กลับมาแล้วค่ะกับช่วงยกขยงติดดาวนะคะ แล้วคุณผู้ชมนะคะก็อยู่กับนายกนุกูลนะคะ แล้วก็อาสุนทรนะคะ และพี่ป๋อด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้พิเศษมากๆเลยวันนี้นะคะ อยู่กับคุณ
พี่นีค่ะ
พี่นีนะคะ พี่นีสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่นีคะ เป็นอะไรยังไงคะ
เป็นขนมจีนน้ำยาปักใต้ค่ะ แล้วก็แกงเขียวหวานไก่
ค่ะ แกงเขียวหวานไก
แกงไต่ปลาค่ะสามอย่างค่ะ
แกงไตปลาด้วยใช่ไหมคะ ถามนายกนิดนึงค่ะว่าชอบอะไรคะชอบอะไรที่ร้านนี้
ชอบในความเข้มข้นของน้ำยา แล้วก็ผักจะหลากหลาย
อย่า
อ
เยอะมากคืรับ
ม
ร้านนี้
โอ้เท่าที่เห็นนี่ผักเยอะมากจริงๆ
เยอะมากครับ
ร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนละคะ
เปิดมาสองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือน
เปิดมาสองเดือน
ค่ะ
นะ
โอ้โห นี่ เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ก็เมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหน
เมื่อก่อนขายเป็นอาหารตามสั่งอยู่ที่ร้าน
โอ้โหตามสั่ง
อ๋อ
ค่ะ
ตามสั่ง
เรียกว่ามีฝีมืออยู่แล้วแหละ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเราเพิ่งเปิดแต่ว่าคน เนืองแน่น
ค่ะ
แล้วนึกยังไงเนี่ยถึงได้มาขายขนมจีนเนี่ย
เพราะว่าในตลาดมันจะยังไม่มีขนมจีนปักใต้ขายค่ะ
โอ้
อ๋อยังไม่มี
ก็เลยว่าอยากจะให้คนแถวนี้ได้
เอา
เป็น
ลองชิม
ทาน ลองชิม
เป็นคนใต้หรือเปล่า
อ่า
เป็นคนใต้ค่ะ
แม่ค้า จังหวัดอะไร
จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลา
ค่ะ
แจกอาวุธครับ
สงขลา
โอเค
เป็นคนส่งกล้าให้
แต่ว่ามาอยู่นี่หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
อยู่หลายปีแล้ว
ค่ะ
อ่าอยากกันนั้นเลยเราลุย
อ้าว
ลุยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
ขอทดลองนี่ข้นมากเลยพี่ป๋อ
ขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะ
เหรอ
ข้นมาก ใส่ไตปลาเยอะ
อันนี้เป็นน้ำยา
น้ำยาปลาค่ะน้ำยาปลาทู
น้ำยาปลา
ปลาทู
อ๋อปลาทูด้วย
โอ้ เป็นปลาทูด้วย
ปลา
นี่สังเกตนะ
ปลาทูอ่าวไทย
ว่าน้ำเนี่ย ข้นมากจริงๆ อย่างที่ท่านนายกบอกนะคะ เป็นเนื้อปลาเน้นๆเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจนีครับ
ค่ะ
น้ำยากะทิเนี่ยมันมีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงช่วยบอกหน่อยมันถึงได้ข้นได้อร่อยหอมน่าทานอย่างนี้
เอ่อ คือเราจะใช้เนื้อปลาทูอะค่ะ ปลาทูเพี้ย ที่ของตลาดชะอำเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่าค่ะ แล้วก็จะเอามาตำกับพริกแกง
ทำพริกแกง
คือคือว่าต้มก่อนแล้วเอามาตำอะค่ะ
อ๋อต้มก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็แกะเนื้อเอามาตำเอาเนื้อมาตำแล้วก็มามาแกงค่ะ
อ่ะแม่ค้าเจ้าแกงไตปลาเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรทำยังไงเนี่ย
ค่ะ ก็เป็นพริกแกงใต้นะคะ แล้วก็อ่าปลาเราก็ใช้ปลาทูเหมือนกันในการแกงค่ะแต่
ปลาทูเลย อ๋อ
ค่ะ
ว่าเราจะไม่ตำละเอียดเหมือนน้ำยานะคะ คือตำหยาบๆแล้วก็ใส่
ค่ะ
แล้วก็ในในเนื้อแกงเราก็จะใส่พวกผักเพื่อเอ่อเป็นสุขภาพเมนูสุขภาพนิดนึง
อืม
เพราะว่าผสมผักเอ่อมีฟักทองมีมะเขือ
ค่ะ ค่ะ
หน่อไม้
เหมาะสำหรับใครที่รักสุขภาพหน่อยนะคะ
ค่ะ
กินแล้วไม่อ้วน
ค่ะ
ไม่อ้วนแน่นอน
นะคะ อ่ามาที่แกงเขียวหวานบ้างนะคะ
ค่ะ
ลองชิมดูซิ เขียวหวานนี้ต่างจากร้านอื่นยังไงคะ
ร้านอื่นเขาจะใช้ไก่ไก่เนื้อของแต่ของเราใช้ไก่บ้านค่ะเป็นเป็นแกงไก่บ้านเขียวหวานไก่บ้านค่ะ
อืม ไปบ้าน
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ไก่บ้านกันแล้วเนาะ หายากหาทานยากเหมือนกัน
หาหายากด้วยแล้วก็แพงด้วย แต่ว่าเราเราเราเน้นขายลูกค้าประจำ
ค่ะ
ค่ะ
ตกชุดเท่าไหร่คะขาย
ชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะ
อืมไม่แพงนะ
โอ้ ไม่แพงเลย
ยี่สิบห้าบาทนี่ลูกค้าหยิบผักได้เลยเต็มที่ค่ะ
โอ้
อืม
บุฟเฟ่ต์ต่างหาก
อืม
ค่ะ
ขายถึงกี่โมง
ขายถึงสิบโมงค่ะสิบเอ็ดโมงสิบโมง
คำว่าลูกค้าหยิบตักคือหมายความว่าเป็นอย่างๆหรือว่า
หมายหมายถึงว่าเราเราเราจะราดให้ลูกค้าอยากกินแกงอะไรเราก็ราดให้แล้วก็ผักนี่
ไม่อั้น
ไม่
ผัก
ไม่อั้น
อั้นค่ะ
ผัก
เติม
เลย
ไม่อั้น
ได้
เต็มที่ค่ะ
หืม
กินหมดแล้วเติมเติมได้ไหม
แต่
เติมแล้วต้องจ่ายอีกจาน
ไม่ได้ อ๋อเติมแล้วต้องจ่ายจาน
นี่เนี่ยมีผักแปลกๆ
แต่แต่ว่าจะใส่เยอะอะไรยังไงไม่
ไม่ใช่บุฟเฟ่
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นไร
อ่า
มีผักแปลกๆด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยอดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
อืมอันนี้ทาน
แถวนี้ปลูกเยอะ
แถวนี้มีค่ะ
อ๋อ
ทานกับขนมจีนอร่อย แต่แต่จะบอกว่าอ่าน้ำยาอร่อยจริงๆค่ะ อย่างน้ำยากะทิเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเลย เพราะว่ากลิ่นจะใต้มาก
อืม
นะ ทุกอย่างจะดูใต้มากเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครชอบอาหารใต้มานี่ไม่ผิดหวัง
ขายกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ท่านนายก
ขายตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ถึงถึงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงแล้วแต่
ขายตีสี่ถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ใกล้เคียงกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อร่อยแบบนี้ รายการเราก็ต้องมอบแล้ว นี่
ทนไม่ได้
เกียรติบัตร
เราทนไม่ได้
เกียรติบัตรติดดาว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องยกนิ้วกันหน่อย
เอาล่ะ ช่วงนี้อร่อยขนาดนี้แล้วช่วงหน้าเนี่ยคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดนะคะ กับทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงค่ะ วิธีสังเกตผักแบบสดๆเนี่ยดูยังไงอะคะ
ส่วนมากส่วนมากใบมันจะตึงแล้วสีมันจะอ่อนสีมันไม่เข้ม
ใบตึง
ค่ะ
สีไม่เข้ม
ใบเติงสีอ่อนนะ
สีอ่อน
หลายรายการ
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาด อร่อยยกโขยง สนับสนุนโดย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่กันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมันนอน
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
ไปให้ครบยุคนี้
ถึงช่วงที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วค่ะ กับทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะคะ ช่วงนี้นะคะเราจะมาทัวร์ตลาดกันแต่อันดับแรกเลย เราจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยวันนี้จะทำเมนูอะไรกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถามเชฟปึงดีกว่าค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นเมนูไข่ตุ๋นสุกี้ยากี้ครับ
ไข่ตุ๋นซุกี้ยากิใช่ไหมคะโหไข่ตุ๋น
เพราะว่าใช้ผักที่นี่เพราะผักที่นี่สดครับ
ค่ะ
ครับ
โหดีเลยค่ะ ถ้าฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้ข้อมูลก่อนว่าผักปลอดสารพิษที่เนี่ยดียังไงอะคะ
คือเป็นผักที่เราไม่ได้นำเข้ามาจากจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็มีประกอบอาชีพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับปลูกผักอยู่แล้ว
ปลูกผักแล้วก็เอามาขายที่นี่เองเลย
เอามาขายที่นี่ครับ
ปลอดสารพิษชัวร์
ปลอดสารพิษชัวร์ครับจะทานสดๆเลยก็ได้เพราะว่ารับรองว่านะครับว่าสะอาด
ๆโอ้โห ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นราคาไม่แพงเพราะไม่ได้แทบไม่ผ่านคนกลางเลยนะ
ปลอดสารพิษ ไม่แพง
ถูก
ใช่ไหมคะ
ทานผักมากๆแล้วร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงเอ๊นะคะ
แข็งแรง
เพราะฉะนั้นเราอยากทานแล้วไปช้อปปิ้งกันดีกว่าไหมคะ
มา
นะคะ
ได้เลยครับ
พร้อมไหมคะ ไปเลยค่ะนำเลยค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ตลาดสดเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรีกันอีกครั้ง เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นก็คือไข่ตุ๋นซุกี้ยากี้แค่ฟังชื่อเมนูท้องก็เริ่มร้องกันแล้วใช่ไหมคะ แต่เมนูนี้มีส่วนผสมหลักนั่นก็คือผัก ท่านนายกนุกูลของเราก็เลยออกตัวมาเลยว่า ผักที่นี่จะมาจากพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ จึงขอรับรองได้เลยว่าปลอดสารพิษอย่างแน่นอนเลยค่ะ
หกโมงดูช่อง
การทำไข่ตุ๋นซุกี้เนี่ยค่ะ ต้องมีอะไรบ้างคะเชฟ
อ๋อวันนี้ก็ใช้คือพูดง่ายๆว่าใช้ผักที่ทำสุกี้เหมือนกันทุกอย่างเลย
ค่ะ
แต่เปลี่ยนกรรมวิธีเท่านั้นเองจากกรรมวิธียากๆเราก็มาเป็นกรรมวิธีที่ง่ายๆก็มาเป็นไข่
อืม
อย่างไรคะอ๋
ตุ๋นก็เลย
อ๋อ
ง่ายๆเดียว
อ
แล้วกินง่ายด้วยครับผม
กินง่าย
นะคะ
คือเราใช้ผักผักที่ใช้สุกี้โดยทั่วไปปกติเลยครับอย่างเช่นเนี่ยผักบุ้งจีนเลยเนี่ย
อ่า
ผักบุ้งจีนนะคะ
โอเคเอากำหนึ่งเลยครับผม
เอาตาม
แล้ว
ผักบุ้ง
หนึ่ง
ก็ผักกาดขาว
จีน
ผักกาดขาวนะคะ
ใส่ขึ้นช่ายเปล่า
ใส่ครับขึ้นช่ายครับ
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายได้กำหนึ่งเลย
ขึ้นช่ายนี่หอม
ราคาเดียวกันหมดเลยเหรอ
ครับผม แล้ว
อ๋อ
อ๋อเขาราคาเดียวกันเลยเขาถึงชั่งรวมกัน
ต้นหอมต้นหอมอีก
ต้นหอมด้วยนะคะ
ต้นหอม
อ๋อขึ้นช่ายกับต้นหอมราคาเดียวกัน
วิธีสังเกตผักแบบสดๆเนี่ยดูยังไงอะคะ
ส่วนมากส่วนมากใบมันจะตึงแล้วสีมันจะอ่อนสีมันไม่เข้ม
ใบตึง
ค่ะ
สีมัน
ใบเติงสีอ่อนนะ
สีอ่อนก็แสดงว่า
ต้องต้องเลือกที่ผักมันเต่งเต่งเต่ง
ถ้าถ้า ค่ะและ
มันต้องเต่งอย่าให้มันเหี่ยว
แล้วถ้าสีอ่อนๆที่ออกเหลืองอะคะยังสดไหม
ก็คือ
อ๋อนั่นมันจะจะใกล้เน่าแล้วมันออกเหลืองอ่อนๆออกเหลือง
<laughs>
อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขาดซื้อน้ำจิ้มสุกี้ยากี้ครับผม
ไป
ค่ะ
ไป
อ่าเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า
ไปนี้เลยนะนายก
ไปทางนู้นนะคะ
อ่าตังทอนด้วยเชฟแหม
ไปซื้อสุกี้ก่อน
เหลืออะไรบ้างนะคะ
ปกติแล้วอ่ะสุกี้ยากี้ถ้าทำน้ำจิ้มเองเนี่ยมันจะวุ่นวาย
ค่ะ
แล้วก็เสียเวลารสชาติมันจะไม่คงที่
ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมใช้อย่างคงที่แน่นอน อันนี้ผมใช้น้ำจิ้มสุกี้ครับตา พันท้ายนรสิงห์ครับวันนี้ผมใช้สูตรกวางตุ้งครับแม่ค้าใส่ถุงเลยครับ
อ่า เมนูนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต้องซื้ออะไรอีกไหมคะเชฟ
เมนูนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
แห้งนะครับ
โอเคครับผม โอเคครับผมอันนี้เรียบร้อยครับ
อันนี้ไม่เอาดีกว่า
เอาไป
เราช่วย
ได้เลย
ลดโลกร้อนใช่ไหมคะ
โอเคครับผมไปเลยครับผม
ไปเลย
ไปเลย
กลเม็ดเคล็ดไม่ลับวันนี้เป็นเรื่องของไข่ แต่เรื่องของไข่นั้นจะมีประโยชน์อย่างไรกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมกันกับดรสุนทรวัฒนาพรกูรูผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารของเรากันได้เลยจ้า
คุณอาสุนทรคะเมนูนี้เป็นเมนูที่เกี่ยวกับไข่ใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้เชฟปึงเขาจะทำ ไข่ตุ๋นสุกี้ยากี้
ค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องถามคุณอานิดนึงว่าคุณอาเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรยังไงที่จะมาบอกไหมคะในการเลือกไข่
เอาอย่างนี้ ก่อนอื่น นี่ไข่ เราคุยเรื่องไข่
ค่ะ
ไข่ไก่หนึ่งฟอง
ค่ะ
มีโปรตีนจากไข่เจ็ดกรัม
เจ็ดกรัม
เจ็ดกรัมโปรตีนโอ้ให้โปรตีนได้สูงมาก
ค่ะ
ข้างในนี้นะเขายังมีธาตุเหล็กช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง
หนูเพิ่งรู้ว่ามันมีธาตุเหล็กด้วย
ใช่มีธาตุเหล็ก
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโคลีนช่วยในความทรงจำ
อ่า
นี่เด็กๆช่วยเด็กๆในการพัฒนาการ
ค่ะ เหมาะกับเด็กรุ่นไหนที่จะแบบว่าคุณป้า
เด็กกินได้เลยเด็กกินได้ตลอด
เด็กกินได้ตลอดผู้ใหญ่ก็กินได้ตลอด
ใช่ ใช่วันละลูก
วันละลูกจะดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแต่ผู้สูงอายุควรจะ
ควรจะ
สามลูกต่อหนึ่งอาทิตย์ไข่เนี่ยต้องเก็บไว้ในตู้เย็น
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าถ้าไว้ในอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยมันจะเน่าเสียเร็ว
เร็วกว่า
ถ้าอยู่ในตู้เย็นเนี่ยจะดูได้สามอาทิตย์
นานเหมือนกันนะคะ
นานแล้วเวลาวางไข่ในตู้เย็น
ค่ะ
ต้องวางแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ต้องเอาข้างแหลมลง
อ๋อ
แล้วก็ควรที่จะต้องทำก็คือเอาผ้า
ค่ะ
หมาดๆมาเช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะเก็บไว้ในตู้เย็น
ค่ะ อ๋อทำความสะอาดก่อนที่จะเก็บเขานั่นเองเวลาใช้ก็ปุ๊บก็จะได้สะอาดและใช้เลย
เราก็เช็ด ถูกต้อง ใช่ถูกต้องเอาละอันนี้แหละครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับเราไปกันดีกว่า
ใช่ไหมคะ ไปนะคะ
เอาเราไข่เขาไปด้วยไม่ได้นะเราต้องคืนเขาก่อน
<laughs> เอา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 ไปฟองหนึ่งไหม <laughs> ไม่ได้เหรอคะไปคะ
อ่ะ ไม่ได้ ไปละ
โป่งชิงเข้าไป
ถ้าอย่างนี้นี่สามารถทำเองที่บ้านนี่ยากไหมคะ
ไม่ยากครับ แต่เราไม่ต้องมาผัดอย่างนี้ก็ได้ เราใส่ผักดิบๆทุกอย่างรวมกันเลยก็ได้
ใช่ใส่ลงไปเลย
แล้วเอาน้ำสุกี้กี้ผสมน้ำจิ้ม
ก็ง่ายกว่า
ง่ายกว่าครับ
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก เทสตี้เทสตี้ ชิมขโมงโฉงเฉง สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยก
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลาย
ยาบำรุงร่างกายรสผลไม้รวมตราหมอเสง
ช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
เข้าสู่ช่วง
ชิ
ขโมงโชงเช
มาเชฟคะวันนี้ทำอะไรคะ
ง
วันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับผมเป็นไข่ตุ๋นสุกี้ยากี้ครับ
ง่ายๆเลยนะคะ
ครับผม
จะง่ายจริงหรือเปล่าเชฟ
ครับผมคือส่วนผสมก็คือผักสุกี้ยากี้ทั่วๆไป
ค่ะ
วุ้นเส้นผักบุ้งผักกาดขาว
ค่ะ
ต้นหอมแล้ววันนี้ผมใส่กุ้งครับผมแล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็ไข่ไก่ครับผม
มีกุ้งด้วยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราเอาผักทุกอย่างมารวมกันใส่ในไข่
ค่ะ
แล้วก็ใส่ในถ้วยนำไปนึ่งได้ผสมกับน้ำจิ้มสุกี้เท่านั้นเองก็ได้
ค่ะ
แต่วันนี้ผมจะทำวิธีการว่าเอาผัดไปผัดก่อนก็ได้นี่
เอาไปผัดก่อน
ค่ะ
ไปผัดก่อน ครับผม
คืออะไรง่ายๆไม่ใช่เชฟอะว่างั้น
ใช่ครับผมแล้วเราจะง่ายไป
อ่าอย่างไรคะอย่างไรคะ
อันนี้ผมจะใส่น้ำผัดก่อนครับผม
ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ
อันนี้ผมก็จะผัดกุ้งไปก่อนครับ
แล้วก็เอากุ้งลงไป
เขาเรียกว่ากุ้งสะดุ้งไฟ ให้มันสะดุ้ง
เฮียถามเป็นความรู้นิดนึงในฐานะเฮียเป็นคนสมุทรสาคร
ฮะ มาไง
อ่าเป็นคนทะเล
มาไงจ๊ะ
ไอ้กุ้งชีแฮกุ้งแชบ๊วยต่างกันตรงไหน
มันต่างกันที่ชื่อ
ชื่อใช่ไหมเขียนไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ เหมือนกัน
อ๋อแต่จริงๆเหมือนกัน
มันเหมือนกัน เหมือนกัน
เลย เป็นกุ้งทะเล
ชีฮะใช่แล้วแชบ
กุ้งมีหลายประเภทมากเลยค่ะ
แชบวยแต่ถ้าเป็นกุ้งอีกตัวนะนะกุ้งไดนาไมต์
อันนี้
ไอ้ที่ไอ้ที่เวลาดึงหัวออกมาแล้วแดงแดงเลย
อันนี้เป็นกุ้งเลี้ยงครับ
กุ้งขาว
อันนี้วันนี้ผมก็จะผัดให้เหมือนให้เหมือนกับผัดสุกี้กี้แห้งเท่านั้นเองง่ายๆ
อ่าแห้ง
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องผัดสุก เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ครับ
ใช่เพราะเดี๋ยวเราต้องไปนึ่ง
ครับผมเดี๋ยวผมจะใส่สุกี้กี้สูตรกวางตุ้งตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
ใส่ไป
ลอยแม่ลอยดูใส่ไว้ก่อนเนี่ยใส่ไปครึ่งขวด ผัดใจเลยเรียบร้อย
โอ้โห หอมเลยค่ะ
ครับผมง่ายๆครับผม
แค่นี้
แค่นี้ครับผมแล้วผมก็จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
เพราะเดี๋ยวต้องนึ่งอีกไง
เดี๋ยวต้องใส่ไข่นึ่งครับอันนี้ผมก็ตักมาใส่ในถ้วย
อ๋อ ถ้าอย่างนี้นี่สามารถทำเองที่บ้านนี่ยากไหมคะ
ไม่ยากครับแต่เราไม่ต้องมาผัดอย่างนี้ก็ได้เราใส่ผักดิบๆทุกอย่างรวมกันเลยก็ได้แล้วเอาน้ำสุกี้กี้ผสมน้ำจิ้ม
ใช่ใส่ลงไปเลย
ก็ง่ายกว่า
ง่ายกว่าครับผมขั้นตอนต่อไปผมก็ตอกไข่ที่เตรียมไว้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะใส่ลงไป
ไข่อย่างเดียวเลย
ไข่อย่างเดียวครับเพราะไม่ต้องปรุงรสชาติเพราะรสชาตินี่อยู่ที่น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ อยู่ในน้ำจิ้มสุกี้แล้ว
คือตีตีให้เข้ากันไข่ขาวไข่
ตีให้ครับใช่ครับ
ถูกต้อง
แดง
ไม่ต้องผสมอะไรในไข่แล้ว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยครับ
ถูกไหมคะ
ตีตีแรงไหมเชฟ
ผมไม่ต้อง ตีแรงไม่ได้มันเจ็บครับอันนี้เรียบร้อยแล้วผมก็นึ่ง
น่าตีเบา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แม่ค้าอย่าลืมนะคะ
หม้อนึ่ง
หม้อนึ่งสตาร์เวลครับผม
ตีไข่อย่าตีแรง
สตาร์เวล
อันนี้สามารถตั้งเวลาได้ก็ปรับอุณหภูมิได้ครับ
แล้วเราจะตั้งกี่นาทีครับ
อันนี้ผมตั้ง อันนี้ผมตั้งสิบนาที
ตั้งไว้ยัง
แต่ว่าผมจะตั้งไว้ไฟที่หนึ่งร้อยองศาครับ อันนี้ผมนึ่งสิบนาทีครับผม
สิบนาทีไข่กำลังจะนุ่มๆเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้ถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวผมเปิดเลยครับ
โอ้โห
ควันขโมงโฉงเฉง
ครับผมชงเชงเลย หอมอีกแล้ว
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะหืมกลิ่นนี้แบบหอมมากเลยค่ะ อยากชิมไหมคะ อยากชิมงั้นจัดการเลยค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้ม
เราลองมาชิมกันดูนะคะ
อ้าวชิมเลยจ้า
เยืองอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไป
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
หอมอร่อย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยค่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยครับ
ท่านที่เคารพ
ชิมแล้วอร่อยไหมคะ ขนาดลมนะคะนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะนายกนุกูลนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ และขอบคุณสถานที่ตรงนี้นะคะ ตลาดเทศบาลเมืองชะอำนะคะ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์นะคะ ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีนะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวลค่ะ ปตท.ค่ะง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง สีไทยซุปเปอร์แวร์ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราหมอเสง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ เอ เจ ดี วี ดี และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ด สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะกับรายการ อาหารไทย อาหารโลก เย้
โมงเช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยงหกโมงเช้า